นี่แหละนี่แหละคือการจัดมวยของโปรโมเตอร์และอย่างที่วันนี้อย่างจตุไปพูดรายการก็มันก็ถูกต้องแล้วนะว่าช่วงนี้พวกเราต้องอนุรักษ์คนที่เขาจัดมวยแล้วจัดดีๆให้พวกเราได้ดู นะอย่างเช่นโปรโมเตอร์ทรงชัยเนี่ยฝั่งราชดำเนินอย่างของฝั่งทางลุมพินีก็จะมีเพชรยินดีกับเกียรติเพชรคืออย่างอย่างโปรโมเตอร์ทรงชัยนะถ้าเกิดการท้อถอยท้อแท้ เลิกไม่อยากจะจัดมวยเนี่ยนะขึ้นมาเนี่ยก็บางทีมันอาจจะทำให้คนดูมวยก็เกิดจะ มีสิทธิ์ที่ตามไปด้วยนะเนี่ยก็เลยเกิดการเบื่อเหมือนกันเพราะนานๆจะได้ดูรายการดีสักทีหนึ่งรอแล้วรออีกรอนานไปไม่เอาดีกว่าสรุปเลิกไปเลยนี่หมากแหลกกับรถด่วนใครดีกว่ากันครับนี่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 ตรงนี้นะถ้าจะว่ากันไปแล้วเนี่ยนะผมว่าไอ้เจ้าหมากแหลกตัวนี้มันก็ไม่ธรรมดารถรถด่วนนี่มันก็ดุดันนะถ้าชอบแล้วก็ไปดูลุยมวยจ่าทุยไว้ก่อนดีกว่าหมากแหลกนะหมากแหลกดูดีกว่านะ คู่อื่นก็ยังมีจอมบัวนี่ก็พลิกอีกคู่หนึ่งต่อยกับทะเลทอง แม่เสียงกระซิบข้างหูผมเลยนะชั้นสามเนี่ยลุงอะไรชื่อลุงลุง คุณเขาเป็น ไม่ใช่ลุงไม่ถึงกับลุงอยู่เป็นผู้กองอยู่พลาแต่ไม่มีคนรู้ว่าเขาเป็น ร้อยเอกนะเขาบอกว่าคุณปะเขาก็หวังดีนะ ไอ้มวยตัวนี้สิบแปดไฟมันไม่เคยแพ้ใครเลยผมก็ถามว่าใครล่ะ ทะเลทองไหนเออเขาบอกทะเลทองไหนสิบแปดครั้งมันไม่เคยแพ้ใครเลยแล้วครั้งนี้ครั้งที่เท่าไหร่ล่ะนี่แหละครั้งที่สิบแปดมันจะแพ้ อ๋อ เรียบร้อยจริงๆเลยพลิกล็อกเสานี้เวทีมวยน้ำท่วมไหมอ๋อน้ำไม่ท่วมหรอกนะที่อ้อมน้อยนี่ถ้าฝนตก คือตอนนี้จริงๆอ้อมน้อยเนี่ยมันจะตกตอนที่ระหว่างน้ำนะตอนตกตกมันจะท่วมตอนฝนตกถ้าฝนไม่ตกน้ำไม่ท่วม ตกต้องตกแรงจริงๆนะไม่ท่วมไม่ท่วมนะเพราะว่าหลายที่มันท่วมแต่ว่าอ้อมน้อยไม่ท่วมนะแต่แปลกนะบางทีฝนตกที่อื่นก็ไม่ท่วมแต่ว่าอ้อมน้อยท่วมอ้าวอ้อมน้อยเหมือนเดิมนะครับเวทีมวยสยามอ้อมน้อยไม่ท่วมไม่ท่วมนะเมื่อวานนี้จอมโวครับไอ้หมอนี่ร้ายกาจมาก แม่ช่วงมันต่อยชนะพวกศักดิ์พิชิตมันก็ถีบถีบลูกถีบมันนี่โอ้โหเป็นลูกอาชีพเลยนะเมื่อวานนี้ก็สามยกนี่เป็นรองสองหนึ่งเข้าในปั้มตีเกาะตีนะราคามีวิ่งไปถึงสี่ห้าหนึ่งนะ จัดมานี่ตัวแทบจะซุกอยู่ที่หัวไหล่เลยนะพลิกไปทางไหนไปนั่นแหละความแข็งแกร่งสู้กันไม่ได้แต่ว่าลูกถีบและลูกอาวุธ ที่มันเตะออกมาแข้งซ้ายแข้งขวาแต่ละเม็ดมันจะแจ้งก็เลยเล่นงานไอ้เจ้าทะเลทอง เมื่อวานนี้ก็ไปทะเลแถวบางแสนนะนะนะครบห้ายกก็แพ้ขาดลอยเลยแพ้จอมโว กอศักดิ์ลำพูนไปขาดลอยเลยนี่นี่นี่ถึงบอกว่าไอ้เรื่องของหมัดมวยเนี่ยอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ทุกวินาทีนะครับเป็นไปได้ทุกอย่างถ้าสงครามยังไม่เลิกนี่อย่าเพิ่งไปนับศพนี่นี่คือมวยนะ แมกนัมศักดิ์บุรีรัมย์เมื่อวานนี้เจอกระทาเพชรเมื่อวานนี้ที่เอาเทปมาให้ดูกันนะก็ดูตามเกมมวยแล้วโอ้โหแข้งซ้ายกระทาเพชรมันไอ้แข้งซ้ายของไอ้เจ้าแมกนัมนี่มันร้ายกาจมากแต่เมื่อวานนี้นะมันกระทาเพชรมันต่อยท้องต่อยหน้าเตะขาต่อยหน้าต่อยท้องต่อยท้องต่อยหน้าฆ่าไปก่อนทนไม่ไหวไปดีกว่าหมายถึงว่าแมกนัมทนไม่ไหวไปเลยโดนน็อกไปยกสามเพกล็อกอีกคู่หนึ่งนะครับคทาเพชรน็อกแมกนัมไปยกสามนะครับ วิจารณ์เพชรนรงค์ให้หน่อยนะปะ วิจารณ์ให้เพชรนรงค์ให้หน่อยนะครับคุณปะ เพชรนรงค์ เพชรวิจารณ์ยังไงเพชรนรงค์ต่อยเมื่อไหร่เดี๋ยวดูขอดูนิดหนึ่งว่ามันต่อยเมื่อไหร่เพชรนรงค์ ถ้าถ้าจะวิพากษ์วิจารณ์ก็ ก็คงจะเป็นรายงานผลก่อนวันฉลองครับเมื่อวานนี้ไม่ได้ชนะฟาวนะแพ้ฟาวไอ้เจ้าวิริชัยเออแพ้น็อกแพ้น็อกไม่ใช่แพ้ฟาวคือล้มมันก็เตะตามน้ำมันนะมันก็อยู่ที่ดุลพินิจของกรรมการกรรมการก็ยุติเหมือนกันนะท่านกรรมการเลิศชัยเจตสานนท์ก็มองไปข้างล่างของข้างล่างของสับให้ สั่งสับให้ให้นับนะก็เลยลงเข้าไปนับแล้วให้วีรชัยเนี่ยเป็นฝ่ายชนะน็อกไปยกที่สามเนี่ยคือมวยปัญหาตรงนี้นะเออมันแปลกนะสองตัวนะที่เกิดปัญหาอย่างนี้ขึ้นมาก็ครั้งที่แล้วก็เจ้ารุ่งเพชรจากววิวัฒนานนท์เมื่อวานนี้ก็วีรชัยอีกครั้งที่แล้วรุ่งเพชรมันแพ้ฟาวแต่เมื่อวานนี้ถ้าเกิดแพ้ฟาวอีกนะต้องต้องมีการอบรมนักมวยในค่ายละคุณแอดสิงห์ท่าเรือเมื่อวานนี้นะแต่ว่าดีว่ากรรมการเขาดูว่าเป็นลูกตามน้ำนะล้มไปแล้วตามน้ำยังไม่ทันมันก็มันโดนปลายๆด้วยบางท่านอย่างโดยเฉพาะแฟนมวยที่อยู่ดูไกลๆก็บอกบางคนบอกไม่เห็นโดนอะไรทำนองเนี้ยแต่ว่ากรรมการเขาก็ มองจากข้างล่างก็ขอเวลานิดนึงแล้วก็นับสับนับไปเลยนับไปเลยนะ ถ้าเมื่อวานนี้กรรมการ ใช้เวลาสักนิดนึงเสียเวลาสักหน่อยนึงนะไปดูอาการของฝ่ายไอ้เจ้า วันฉลองเพราะมันลุกไม่ไหวจริงๆใช่ไหม แล้วก็คือใช้ดุลพินิจใช้เวลานิดนึงไม่ต้องไปกลัวเสียเวลาตรงนี้นะแล้วก็หลายๆเสียงข้างล่างเขาก็มีตาดูกันหมดนะนะเดี๋ยวเดี๋ยวเขาคงสั่งขึ้นมานะแต่เมื่อวานนี้ก็ถ้าในเมื่อจะ จับแพ้น็อกก็ต้องนับไปถูกแล้วล่ะนะถ้าเห็นว่ามันไม่โดนหรือโดนไปไปหรือมารยาก็นับไปนะแล้วเจ้าวันฉลองก็เป็นฝ่ายชนะไปนะครับ เอาละครับนี่เป็นการรายงานผลมวยเมื่อวานนี้ของศึกเกียรติเพชรให้กับแฟนมวยได้รับทราบ และท่านผู้ชมครับ คนจัดดี จัดแล้วคนดูเยอะ จัดแล้วให้ความสนใจ ต้องให้กำลังใจเขาครับนั่นคือโปรโมเตอร์ทรงชัยรัตนสุบรรณ อย่างวันนี้ไปพูดวิทยุแล้วมันมันถูกใจจริงๆเลยจ่าตุ๊วันนี้ก็บอกพวกเรานะนะวงการมวยของเรานะมันด้อยย่ำแย่ลงทุกวันนะเพราะฉะนั้นนะ ในเมื่อคนที่เขาสร้างความเจริญให้กับวงการมวย อย่าทำให้เขาท้อแท้อย่าทำให้เขาท้อถอยต้องไปเป็นกำลังใจให้เขาเพียงแต่ว่าไปอุดหนุนสนับสนุนไปตีตั๋วคนละใบ ให้กับเขาหน่อยคือโปรโมเตอร์ทรงชัยเพราะว่าเขาได้ยินฟังทางด้านโปรโมเตอร์ทรงชัยเมื่อวานนี้มีการมาออกออกวิทยุ ก็พูดพูดไปบางครั้งก็เกิดการท้อแท้เหมือนกันถ้าคนนี้เลิกไปอีกคนนะผมว่ามันจะยุ่งกันใหญ่นะวงการมวยนะยุ่งกันใหญ่เอาละพรุ่งนี้เป็นรายการของศึกวันทรงชัยนะครับพรุ่งนี้ก็ไปดูครับว่าการจัดออกมาอย่างนี้เนี่ย พี่น้องแฟนมวยเคยผิดหวังไหม คู่มวยแต่ละคู่ออกมาเนี่ยท่านชอบไหมไม่ชอบคู่ไหนบอกได้สับเปลี่ยนถ้าเห็นไม่เหมาะสมนี่เขาก็ฟังเสียงนะฟังเสียงของแฟนๆเขาบอกว่าวังพญาเกียรติไพลินเด็ดจริงหรือเปล่าครับก็มันน่าจะดีนะนะเพราะดูจากการฟิตซ้อมคณะการทำมวยของคุณจงแล้วก็น่ารัก ผมว่าน่ารักคือคณะเนี่ยเป็นมวยที่ทำออกมาแล้วอยู่ในความเชื่อถือของแฟนมวยเมื่อวันอาทิตย์นี้ก็เพิ่งพลิกล็อกไปคู่หนึ่งอะนะคือเพชรพันล้านนะก็สามารถลูกพลิก หรือว่าน็อกไอ้ ไอ้อะไรที่เป็นต่อมาโดยตลอดนะแล้วก็พอไอ้คิงอะน็อกไอ้เจ้าคิงไปวันนี้วังพญาก็ดูว่าน่าดีนะดูว่าน่าดีนะวันพรุ่งนี้ครับไปดูว่าเด็ดขาดหรือจะแพ้ขาดของจตุ ที่บังอาจขึ้นมาจับหนุ่มเทศบาลโดยได้น้ำหนักสองปอนด์ เก้าสิบเก้าปอนด์เป็นน้ำหนักของทางด้านหนุ่มเทศบาล เป็นสุดยอดเบอร์หนึ่งของมังกรหยกมนุษย์ทองคำ โดยโปรโมเตอร์ทรงใจก็ฟังหูไว้หูพิจารณาจากจตุไม่ใช่ไปฟังจตุเคิมนะไม่ใช่นะนี่คือโปรโมเตอร์ทรงชัย ฟังจากสายนี้เสร็จก็มีการเช็คถามจากสายอื่นๆนะก็เออเด็กคนนี้มันเก่งบางคนเล็กเก่านะของจตุตัวเนี้ยแต่มันก็เตี้ยให้ให้จตุได้น้ำหนักเราเอาไปร้อยหนึ่ง ให้ไปร้อยหนึ่งเลยนะพรุ่งนี้เด็ดขาดนะเด็ดขาดนะจะเจอกับหนุ่มเทศบาล ได้สองปอนด์ดูว่าเตะไปโต้มาถีบลูกเฉียบของไอ้เจ้าหนุ่มเทศบาลจะสามารถถีบเด็ดขาดได้หรือเปล่าถ้าถีบไปแล้วไอ้เจ้าเด็ดขาดเอาหน้าอกรับเด้งไปเด้งมาเด้งไปลูกชิ้นในใบก็อาจจะเป็นแพ้ขาดก็ได้เปลี่ยนชื่อได้นะพรุ่งนี้ติดตามชมว่าจตุจะมีมวยเอกขึ้นมาหรือเปล่านะครับและมีพระจันทร์ฉายชกเป็นคู่นำรายการกับซุปเปอร์แบงค์หลังจากที่เคยขับเคี่ยวกันมาหลายคนหลายสาย มองกันว่าพระจันทร์ฉายมันฉายเป็นชุด โดยเฉพาะหลวงจีน มันเป็นยาชุดเลยผลสุดท้ายพอต่อยเสร็จกลายเป็นยาชุดเลยชุดเล็กชุดใหญ่ล่ะถ้าชุดเล็กก็ห้าหมื่นส่งหกหมื่นถ้าวันละพันถ้าชุดใหญ่ก็ แสนหนึ่งส่งแสนสองวันละสองพันอ่าหลวงจีนก็รับไปชุดใหญ่ <laughs> ชุดใหญ่รับไปพรุ่งนี้จะชุดเล็กชุดใหญ่ติดตามนะครับพระจันทร์ฉายกับซุปเปอร์แบงค์และมีผู้ใหญ่ห้อย เจ้าทวีศักดิ์เจอกับฟ้าสว่างทอแสงเทียนน้อยและมีดาวลูกไก่มันจะวิ่งเข้ากองไฟหรือเปล่าพรุ่งนี้เจอกับทางด้านแสงดาวเล็กสอต่อศิลาชัยแสงดาวเล็กสอกิติชัยและ ไปดูลูกครึ่ง ไม่ใช่ฟุตบอลนะอันนี้เป็นมวยลูกครึ่งนั่นคือไอ้เจ้าไม้สจมนตรีจาก อุดรธานีพรุ่งนี้จะมาเดิมพันกับปืนกล เออไอ้เจ้าปืนกลตัวนี้วันนั้นกิน กินรุ่งเพชรเล็กของสจมนตรีไปแล้วนอนไม่หลับขอแก้มือบอกเอาไอ้ไม้มาแก้มือใหม่เดิมพันกันเท่าไหร่ติดตามพรุ่งนี้อีกทีก็แล้วกันนะและอีกคู่หนึ่งครับอองรีแม่ชื่อค่ายเพราะมากบ้านพี่อุ้มเรือนพี่ต๋องอ่าอองรีเดิมพันกับกุมารทองเอาละพรุ่งนี้ไปติดตามชมรายการมวยดีดีลุมพินีและยังมีสัญชัยคู่จะลืมไปจะลืมไปสัญชัยศิษย์สารวจีบี้กับยอดธงชัยต่อศิลาชัยติดตามกันได้พรุ่งนี้ณเวทีมวยราชดำเนินกับยี่ห้อของศึกวันทรงชัยเบรกกันก่อนครับเดี๋ยวกลับมา
มุ่งมั่นประณีตทุกขั้นตอนผลิตวินดี้สปอร์ตอุปกรณ์มวยมาตรฐานระดับสากล
ผมเน้นความทนทานด้วยงานฝีมือที่ทั่วโลกยอมรับ
นี่คือวินดี้สปอร์ตอุปกรณ์มวยมาตรฐานระดับสากลวินดี้
คู่มวยมันครับแม่มาคืนนี้เองไอ้ดอกไม้จันไอ้ดอกไม้เงินดอกไม้เงินเจอกับประกายเพชรแม่ผมจะเพ้อไปเรื่อยเลยไปเรียกตามหลอโพสามต้นอยู่เรื่อยเลยนะ เอาล่ะชกกันเมื่อคืนนี้เองเนี่ยเป็นต่อมาตลอดเลยเจ้าดอกไม้เงิน นี่นี่นี่ทั้งเสกทั้งเป่าเลย ลูกศิษย์ของเจ้าดอกไม้ไฟอ่ะ คนข้างค่ายจตุว่าอย่างนั้นเถอะจตุนี่ไปลุ้นไปเชียร์ที่มุมเลยเป็นต่อมาโดยตลอดนะ ดอกไม้เงินรูปร่างได้เปรียบ ฝีมือจังหวะอะไรได้เปรียบทุกอย่างความแข็งแรงอยู่กับทางด้านประกายเพชรน้ำเงิน ไอ้หมอนี่มันดุดันนะดุดัน เจ้ากุด ดำแก่งแข็งแรงได้น้ำหนักสองปอนด์ ตั้งรับเลย มันได้ตั้งรับมันก็รับมันไม่โต้มันก็เลยต้องแพ้นะนี่คือดอกดอกไม้ดอกไม้ดอกอะไรนะดอกไม้จะเอ้ยดอกไม้เงินให้ผมจะคิดเป็นดอกไม้จันทร์อยู่เรื่อยเลยนะยกสองลุ้นต่อ นะครับ ยังไงก็อย่าลืมนะครับเรื่องของพันเก้ามวยกำลังเบียดเบียดคู่ขี้ก็กดมาได้ที่พันเก้าตองหนึ่งศูนย์หกศูนย์ป่าหญิงกองจำตัวหลังไว้ศูนย์หกศูนย์ และบนจอก็เป็นของเซียนอูนะครับพันเก้าตองหนึ่งศูนย์สองเจ็ด พันเก้าตองหนึ่งศูนย์สามเก้าพันเก้าตองหนึ่งศูนย์หกหกและพันเก้าตองหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ มวยตู้ทั่วประเทศนะที่ไหนก็ได้ไปสู้กับเขานะครับ นี่คือคุณภาพของพันเก้า โดยเซียนอูนะครับป่าหิงกอง แข่งซ้ายสาด เตะซ้ายนี่เข้าทุกเม็ดแต่ว่าเจอจิ้มลำตัว ติดรับลูกแทงด้วยขวา ล็อกล็อกลัดฟัดตีกันเหลี่ยม มันต้องตีด้วยไม่ใช่ไปกันแต่เหลี่ยมอย่างเดียว ต่อสองปอนด์แต่รูปร่างก็ยังดูได้เปรียบนะ ไอ้เจ้าดอกไม้เงิน เนี่ยบนล็อกก็ไล่ต่อกันเป็นทีเด็ดเลย พอมองดูแล้วว่า กระแสจาตุด้วยนะ คือบวกกระแสจาตุลงไปด้วย ซ้อมดีอะไรอย่างเงี้ยนี่คือที่ด้านล่างเสื้อดำนั่นคือดอกไม้เงินไอ้ดอกไม้ไฟ ก็ราคาอยู่แดงอะนะ ราคาอยู่แดงของจตุ ประมาณสองช่วงตัวนี่เพชรน้อยมหานาคอันนี้อดีตโปรโมเตอร์นะ อดีตโปรโมเตอร์ของราชดำเนิน ทำมวยสมัยก่อนเพชรน้อยเมื่อยี่สิบปีก่อนเนี่ยเป็นมวยเป็นเซียนมวยชั้นแนวหน้าเลยนะ เพชรน้อยมหานาคนี่ถ้าเข้าตาคมมากยุคนั้นคมมากแต่ว่ายุคนี้ต้องยกให้กับพันมหาชัย มาล็อกแล้วปั้มแล้วสู้ในเลยนะครับ เน้นด้วยเข่าซ้าย กรรมการที่รวยที่สุดในการห้ามมวยคือกรรมการอุดม ดีกระจ่าง หลายคนอาจจะสงสัยนะคุณปะรู้ยังไงว่าเขารวยที่สุด เป็นกรรมการที่รวยที่สุดในบรรดาในบรรดากรรมการด้วยกัน ไอ้มุกนี้แฟนมวยก็คงจะจำกันได้นะห้ามทุกครั้งก็ พกเงินล้านมาห้ามทุกทีนี่อุดมดีกระจ่าง วงในครับรู้แล้วตี เข่าขวายังแกร่งยังแข็งแรงจับเหนียวเหลือเกินนะประกายเพชรสิงห์คองชนพลิกหักเทเสียหลักล้ม เสียงเฮถ้าล้มไปนี่เสียงเฮมาละ ไม่ไม่ไม่ลุกไม่รับตั้งรับอย่างเดียว รับเราต้องทำนะ รับเราต้องโต้นะแข้งซ้ายเตะเขาเรียกเป็นเตะเตะเตะรบกวนแบบว่าป้องกันตัวนะอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาอะไรทำนองนี้ขู่เตะแบบขู่ แต่หมอนี่มันร้ายกาจ ในเหนียวดุดันปั้มแข็ง ประกายเพชรสิงห์ครองชน